ลอยตัว
โอ้ยไอ เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงแล้วเดี๋ยวลง
เดี๋ยวลงกันเมื่อไหร่ลง
นี่ไอ้ลงอ่ะนี่
ลงบ้านพักก็เปล่า
ขอทีบทีนะมาขอทีบทีก็อย่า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 เน้นไม่ขอ สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือแล้วนะครับถ้าท่าเดี๋ยวผมถ่ายดูนะครับฝั่งนู้นจะเป็นท่าเรือ พัทยานะครับก็ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับทุกคนมาถึงกันหมดแล้วนะครับมีต้อมมีแชมป์นะครับมี ขาดแค่เบิ้มนะครับหรือว่าข้าวนะครับอันนี้แชมป์ ฮึบ สวยเจิดอยู่นู่นครับอยู่ไกลๆนะครับแล้วก็รอป๋าโจนะครับรอพี่นาแล้วก็รอผู้จัดการนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างขึ้นเรือไปเรื่อยๆนะครับผมจะถ่ายดูเรื่อยว่าเป็นไงบ้างนะครับ เรือบอกว่า late late ได้อยู่พี่สิบนาทีสิบห้านาทีได้อยู่
ครับ
นี่ครับผู้จัดการ ผู้จัดการสายครับ
อ้าว
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ไม่ไม่ใครจะโดนกลัวไม่ใช่เขาหรอกอืม
มาส่งมาสายเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนเราจะโดน นี่ครับดอกไม้วันวาเลนไทน์ ผมตั้งใจหามาหลายร้านมากเลยแบบ อยากให้อ่ะ อ้าวคืนว่ะ
ให้เลยเขารออยู่แล้วพี่
รับมาหน่อยครับ
อะไรเนี่ย ให้เหรอ
จริงชอบมานานแล้วต้อง คือวันวันแต่งงานอ่ะที่จริงอ่ะขับไปพังงานเลย
ไม่ของกูเนี่ย
เอาละ
โอ้โหกูอย่างชอบเลย หยิบไปเล่นทำไมวะเนี่ย ทำอะไรกัน
โหหน้างานว่ะ
สดสด
เอาดอบาร์เบอร์
นึกว่าเราสามารถ
ได้ไหม แล้วสวยด้วยนะ เอ้ยเดี๋ยวได้ไหมจริงเหรอ
เออ
ฉันมองไม่เห็นอีกนิดนึงนิดนึงมันเยืองตา
เฮ้ยต้อมตาสวยนะก้าว
อะ
ต้อมตาสวยนะ
เฮียก็ให้มันต่างให้เด็
ทำไมวะ
ช่างตัดผมแหละ
เอาว่าเอาได้อยู่ พี่เฉย
ไงร้อยมาจัน
ชิวๆไปแค่วันสองวัน
เออ
กระเป๋ายังก็ไปทั้งเดือน
<laughs> ต่อฮะก็กำลังเดินขึ้นเรือครับหลังจากที่รอทุกๆคนพร้อมนะครับ ใครที่เห็นเมื่อกี้ไอ้เบิ้มบอกว่ามันมาก่อนเพื่อนนะมันมาหลังสุดนะครับ
ทำไมไม่ใส่ถุงไว้อะคะ ของเบิ้มอะ
อะไรอะ
ของเบิ้มอะ
อะไรล่ะเบิ้ม
กุหลาบเบิ้มอะ สีขาวอะให้ความเคารพน่ะ
นี่ไง นี่ไง
ได้ไหม
ขอเบิ้มต้องดอกอะไรครับทุกคน
ดอก ดอกอะไรดอกอะไร
ดอก
จ๊อจะเอาดอกจันไหมล่ะ
ก็เดี๋ยวเราใช้เวลาเดินทางนะครับประมาณไม่รู้กี่นาทีนะครับเดี๋ยวนั่งเรือเสร็จนะครับไปดูบนเกาะนะครับต่อเรื่อยเรื่อยๆเลย เรียบร้อยครับลงเรือกันแล้วถึงอย่างปลอดภัย เอาปลาเก๋า
เดี๋ยวเราเดี๋ยวมันฮิตเดี๋ยวมันฮิต
มาพี่เสือ
วันนี้โจอยากลงน้ำนะ แหมโดนตลอดทางรอยแผลเลยเหรอ
เออเฉยเลยเมื่อกี้
เหมือนแบบว่าขี่แบบว่า ขี่รถตอนสงกรานต์อ่ะ
คือ นี่ขนาดคลื่นธรรมดานะ
ขึ้นธรรมดา
ใช่ถ้าคลื่นใส่ไข่
ถ้าคือพิเศษ
<laughs> โอ้ลืมอ่ะต้องให้ชงก่อนว่ะค่อยเล่นนิดนึง เมื่อกี้มาก็ขึ้นขึ้นถือว่า เบาๆครับแต่ว่ามันเป็นเรือสปีดโบ๊ท ก็มีน้ำกระชอกบ้าง
บอกว่าอันเนี้ยอันนี้คือบ้านผม
น้ำแฉะ
ผมว่าจะมาอยู่
เนี่ย
ใช่สร้าง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่เพื่อนไอ้แชมป์อ่ะ ทีนี้บอกกันนั่งเรือมาเนี่ยคลื่นสูงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าผมเองเนี่ยอย่างว่าครับ คนใต้นะผมนั่งเรือมาหลายรอบแล้วครับผมเคยนั่งเรือแบบว่าคลื่นสูงถึงสองเมตรอ่ะ แล้วแบบวิ่งวิ่งสองลำลำหนึ่งเหมือนจะเหมือนจะเหมือนจะจมไปแล้วอ่ะ มันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อกี้ธรรมดา แต่ผมไม่ได้ถ่ายว่ะผมไม่ถ่ายตอนนั่งเรือมาทุกคน กล้าฟังเมื่อคืนยังฟังตั้งแต่เมื่อคืนก่อนอ่ะ
เขาเห็นก็แล้วเขาเห็นว่าเขาคิดว่าเด็กมันเอามาทำล้อเลียนก็เลยไม่ได้สนใจก็เป็นคนมันแชร์กันเยอะทำไม
คนนี้ก็บำรุงก่อนทุกคนนะครับไม่อยากดำ ก็ต้องทาครีมไป บำรุงข้าง
ไม่นี่ก็ทาได้มันบอกว่าทั่วร่างกาย
ตัวโดยเฉพาะก็ไม่ใช้เฉพาะเนาะ
ทาใหม่ไหมล่ะ
ไปเริ่ม
เอาใหม่เอาใหม่ไหม
ไปเริ่มอเมริกาไหมห้องวะ
เออ ก็ออกเรือนะครับเดี๋ยวเราไปดำน้ำกันนะครับตอนนี้ก็มาที่บนเรือ นี่ครับมีคนบอกว่าลงให้เด็กมันดูให้คุณถ่ายตอนลงแล้วอาจจะไป
เร็วมันต้องใส่อมเหรอต้องอมหรือว่าไง
ลงไปก่อนค่อยอม
ใส่ยังไงหรอ
ลงให้เด็กมันดูพี่ ลอยตัว
โอ้ยไอ้เหี้ย
กระโดดกันเลยเหรอ
เรียบร้อยหลุด อันนี้แชมป์ครับอันนี้แชมป์
หนึ่งสองสาม
ปุ๊บ ไปแล้วครับสอง เราต่อให้ก่อนครับเราให้เขาลงไปก่อนครับ ก็ เดี๋ยวเราถ่ายทุกคนเรื่อยๆนะครับว่าใครลงไปบ้างตอนนี้ลงไปสองคนแล้วมีแชมป์กับแฟนนะครับแล้วก็ไอ้เจิดผู้จัดการนะครับหรือว่าไอ้เบิ้มหลายๆคนป๋าโจพี่นาจะไม่ลงนะครับเดี๋ยวผมถ่ายตอนลงแล้วกันนะใช่ไหม
จะลง เอ๊ะ ยังไงงง นุ่น พี่นาหันไปทางนู้น พี่นา ไหวหรือเปล่า ไม่ลง
อ้าว
ไม่อ้วกเหรอ
อ้าว
โอ้ยจะโค้งมากเลยนะ ใส่ชูชีพไว้หน่อยไหมเผื่อตกน้ำลงไปก็ไม่เห็นตัวกำลังกับเขา
ไป
สวัสดีค่ะ น้องแมน น้องแมนกับพี่ต้น
ไอ้เดิมก็มาใกล้ๆนี้
ป้า ป้าพร้อมยัง ขอกอดเสาเสียงก่อนลงได้ไหม
อ่า อ่า
ขอกอด
สองนิ้วด้วย ไปแล้
ทิ้งบอมทิ้งบอม
ว
เฮ้ยหรือว่าจะใส่ไปด้วยดีวะ เฮ้ยหนูใส่แต่หน้ากากได้ไหม
ถ้าใส่ใส่ก็ได้แล้วก็อันนี้เอา
แต่ชูชีพต้องใส่ครับ
ดำดำแล้วก็โผล่ขึ้นมาแว่นอ่ะ
ใช่ค่ะ
เอาไปดิ
ใช่หรอ ใส่ยังไงอ่ะ ติดติดหัวแกะ นี่หรอ
เอออะไรอะไร
โอ๊ย หน้าม้านี่มันแบบ ยังไงวะ
ก้มแล้วก็เงยขึ้นเงย
อันนี้อันนี้คืออย่างนี้ใช่ไหม
ใช่หายใจทางปาก
อ่าขึ้นลง
ใจใจทางปากไหมข้าวได้ลงบอกอ่ะเดี๋ยวทิป โอเคไหมเดี๋ยวทิปเดี๋ยวทิป ใช่ เออ
ว่ายน้ำไม่เป็น เอ้าทำไมอยู่ใกล้เพื่อนอ่ะ
ไปเลยอ่ะเพื่อน
มารับหน่อยเด้
ไม่พี่ปล่อยมือลองลองลองดูพี่จะลองเทสดูลองปล่อยมือ
ระวังเรือชนนะ
ระวังระวังมันนี่นะพี่ปล่อยมือนะมันโอเคใช่ไหม มันลอยน้ำได้ครับ
มาลูกมาลงน้ำลูกมาลงน้ำไปเลย
ก้มหน้าดูพี่ก้มหน้าลงแล้วพี่ก็จะเห็นข้างล่าง
<laughs> นู่นเพื่อนอยู่นู่น ไอ้เพื่อนอยู่นี่ <laughs> นู่น
มือดิเออ
อ่าโอเคเลยครับ
โอ้ยเป็น จักลงไหม จักลงไหม
ไม่ลง
จักไม่ลงเหรอ
แล้วอยากอยาก
จักว่ายน้ำเป็นไหม ไม่เป็น
พอไปหาดเล็ก
มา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 
ที่เรือเลยครับ
เป็นจุดครับเดี๋ยวเป็นจุดครับมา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  อ่า มาแล้วครับหนึ่งคนคนแรกที่ขึ้นมา ตอนนี้ทุกคนว่ายน้ำกันเสร็จแล้วนะครับก็เหลือว่ายกลับมาขึ้นเรือเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจุดอีกจุดหนึ่งครับจุดนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่มีอะไรเยอะเท่าไหร่นะครับอีกจุดหนึ่งเนี่ยมีปลานิโม่ประมาณแปดแปดพันกว่า สายพันธุ์ โคตรเนี่ย เสียงชอบเสียงหัวเราะเลย <laughs> หลังก็ปาก หลังก็ปาก หัวเราะไปแล้วก็ปากไป
โคตรเค็มเลย
พกไปเลยนะ
ดูครับดูครับโดนลาก
เขาลากมา
มาครับข้างนี้ขึ้นได้นะ ว่ายมาหาเรือก่อนพี่ว่ายมาหาเรือก่อน
ไปด้วย
มึงจะดึงกูทำไมกูขึ้นมา
อ่า
มึงดึงกูด้วยไอ้จ๊อด
อะไรพี่ดึงให้
พอกับบ้านผมน้ำ
จำดึงให้อยู่
โอ้ย
เข้ามาเลยเข้ามาเลย ใส่คลิปอย่างเดียวไม่ลงเละ อะไรหมดแรงแล้ว
นี่เรา
โอ้โหโอ้
เราหมดเกาะที่สามแล้วเหรอ
ยังยังอะไร
ฮะในเกาะแรกเหรอ
แรกแรกเลยขนาดนั้นเลยอ่ะ
เราลงแล้วนะ
สบายดีกว่า
ขึ้นเรือกันหมดแล้วทุกคนนะครับแต่ละคนหมดแรงกันแล้วนะครับแค่ลงจุดแรกเท่านั้นนะครับผมว่าคลื่นก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่า
ครับดำน้ำต้อม
แต่ละคนเนี่ย ผมยังไม่ลงนะครับเดี๋ยวผมค่อยลงอีกจุด จุดที่สองงานดำน้ำครับลงไหม
ลงดิ
จุดที่สองครับทุกคนจุดนี้เรียกว่าคลื่นสงบ
ไม่ดูปลาแล้วเหรอ
ไม่มีการเมาเรืออยู่บนเรือก็ได้
โจ ทำไรอ่ะ ไปคนแรกเลยครับ
ยังมีปลาอยู่ไหมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยพี่ขอขอแว่นตาหน่อยค่ะ
ตัวในโลงในโลงในโลงอะไรอะไร
ไม่
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงแล้วเดี๋ยวลง
เดี๋ยวลงเมื่อไหร่ลง
นี่ไอ้ลงอันนี้
ลงบ้านพักก็เปล่า
ขอทีบทีนะมาขอทีบทีก็อย่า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 เน้นไม่ขอ โอ้โห จุดนี้นะครับจุดนี้มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นของเล่นไว้ให้ตรงกลางด้วยก็จะสนุกสนานหน่อยนะครับดูไกลๆนะครับ โจโจเล่นอยู่ครับไกลๆนะ ดุกดิก ทุกคนลงกันหมดนะครับมีมีคนคนหนึ่งที่ไม่ลง
ใครวะ
อ่าพี่นาทำไมไม่ลงครับ
ไม่เอาไม่อยากเปียกวันนั้นไม่เป็น
โอ้โห เอาละทุกคนได้เวลาผมต้องลงแล้วนะครับเพราะว่าไอเบิ้มมันตามหายังไงก็ต้องลง ไป
เอาไปผึ่งเอาไปผึ่ง ไม่ต้องมาถ่ายเลย อะไร
สภาพ
เหนื่อยมากเลยว้าวจะไปกินข้าวเช้าเลย ไม่เล่นเบิ้มจะไม่เล่นเบิ้มมองไม่เห็นเบิ้มไม่เล่น
โอเคยศแสงอย่าเบิ้ม
โอ้ย
คนออกมัน
หลังจากว่ายน้ำเสร็จ
โคตรจะแบบเหนื่อยเสมอเหนื่อยโคตรจะเหนื่อยโอ้โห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 เลย
โอ้โห โอ้โห ไงไงเปล่า ไม่สุด โอ้ยไม่ได้เล่นเล่นไป พี่นาครับไม่เล่น พี่นาเสียเรียกว่าเสีย เสียอะไรวะ เสียอะไรวะเสียฟรีอ่ะ พี่นาต้องเปลี่ยนแล้วแหละ
ตัวฟรีตัวฟรี
เออตัวฟรีเนี่ยตัวฟรีตัวฟรีแท็ก
ว่ายน้ำไม่เป็น
โอ้ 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 โอ้
คอนเทนต์
คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์ใส่พอดีเลยเมื่อกี้
เห็น เห็นก็เลยเอาคอนเทนต์
เราไปกินข้าวแล้วก็
ใส่พอดีเลยไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
เกาะตะแหวนกัน
เจ็บอีก
พี่ว่าไปเกาะตะแหวน
หัวแทบแตก
เราไปกินข้าวเสร็จแล้วมีกำลังขับมอเตอร์ไซค์ไปเล่นเกาะตะแหวนดีกว่าเพราะพี่เคยมาตอนตอนตัวเป็นเด็กอ่ะ
เออใช่ใช่
ดีมาก
ตอนที่โต
สะอาดมีการเล่นน้ำด้วย
ใช่ฝ ฝรั่งเยอะด้วยพี่
ฝรั่งชอบเดินบิกินี่ไอ้โจ้ว่าเออตั้งแต่เด็กเลย เรือเราไปไหนวะ
ก็เอา
เจิม
กรกฎา ไอ้เหี้ยดังขึ้นมาได้ไง
น่าจะไปกับ พี่แชมป์ไปดูกุญแจบ้าน
ผมจะเอาเนี้ยไปใส่ในแก้วน้ำเดี๋ยวใส่ในรถนะครับเป็นไรทุกคนดู ต้องใช้มอนันไหนนะฮะมอนัน